สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้จินสิพามากินอ่าส้มตำ <laughs> ส้มตำพริกร้อยเม็ดเลยเอาแบบแดงๆเลย ก่อนกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อมากิน ส้มตำข้าวเหนียวมีหนังไก่ทอด นี่ข้าวเหนียว นี่จ้ะข้าวเหนียว แล้วก็มีหนังไก่ทอดแล้วก็มีปลาทอดด้วย ผักก็มีผัก ผักสลัดหรือผักกาดหอมเนี่ยจินกับ ผักผักสลัดแล้วก็มีบะเขือม่วง มากินกันเลยจ้ะพี่น้องอุ้ยน้ำปลาแดกนัวๆเลย น้ำปลาแดกแม่เฮ็ดมาให้ อืม แซ่บนัวแซ่บนัวเลยพี่น้องเอ๋ยมีกระติบข้าวด้วย แขนเสื้อจินค่ะ หนังไก่กรอบๆเลยพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้าอืม นี่แหละแนวมันแซ่บเนาะพี่น้องส้มตำเนี่ย อืม อืม อืมมะเขือกรอบ สีน้ำปลาแดกนี่ นัวๆพริก อืม กินใส่พริกหลายเลยจ้ะเนี่ย แดงแป๊ดเลย กินกับมะเขือม่วง กรอบๆเลยพี่น้อง นี่แหละมันถึงแซ่บเนาะอาหารอีสานเฮา ปลา ปลาแห้ง ปลาแห้งกินกับส้มตำ สุดยอดเลย อืม ส้มตำ แดงๆเลยพี่น้องคุณนะ หนังไก่ทอดจินซื้อมาจากตลาดกิ่งแก้ว อืม กินกับผักสลัด อืม เข้ากันคักว่าพี่น้องเอ้ย เมนูนี้กินทุกวันไม่เบื่อ มะเขือ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน เนี่ยกินกับผัก สุดยอด กรอบๆเลย นะ แซ่บหลายแซ่บหลาย ผักกรอบดีดี อยู่บ้านนอกนะจ๊ะไปหน้า กินข้าวเที่ยงนะจ๊ะเนาะ ตำส้มตำ เมนูหลักของคนอีสาน คุยไปเลย เผ็ดพี่น้องแต่แซ่บ กินใส่พริกประมาณ ยี่สิบเม็ดได้ น่าจะเป็นผัก จินฮู้แล้ว มันน่าจะเป็นผัก ผักกาดหอม พี่น้อง ปลาทอด ปลาแห้งทอด แหวงไปหมดแล้วส้มตำจิน จินใส่บะเขือเทศหลายน้ำ แบบนี้ต้องซดน้ำเลยพี่น้องเอ๋ย อืม มาแซ่บคักแท้หนอ กรอบ น้ำส้มตำหลายคักวะ อุ้ยแซ่บพี่น้อง อิ่มเลยบัดนี้ น้ำส้มตำแดงแป๊ดเลย อืม โอ้ยอิ่มเลย ข้าวเหนียวปลาทอดหนังไก่ทอด กรอบๆส้มตำนัวๆโอ้ยแซ่บพี่น้องสำหรับคลิปนี้จินกะไว้ส่ำนี้เนาะจ้าจังได้จินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเลยจ้าเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าไปแล้วจ้ะ